ซารุโซบะ早食い勝負しませんか？สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fourthernize Cooking อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงอาหารตามรอยดาบพิฆาตอสูร วันนี้อาหารที่ผมจะทำอาจไม่ใช่อาหารจานโปรดของตัวละครใด แต่ว่าเป็นฉากฉากหนึ่งที่โผล่ขึ้นมา ในมังงะส่วนที่ยังไม่ได้ทำเป็นอนิเมะ เนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ギユさん、サルそば早食い勝負しませんか？なんで？ก็ประมาณนั้นแหละครับ สืบเนื่องจากวันก่อนผมได้โซบะผิดไซส์มา ปริมาณขนาดนี้ผมคงกินได้เป็นเดือนแล้วครับ เลยทำให้คิดถึงฉากนี้ขึ้นมาได้ ตอนแรกว่าจะทำของคุณเรนโกคุ ไม่ก็อิโนสุเกะ ก็เลยพับไปก่อนดีกว่า ส่วนของคุณมิซึริอาจจะต้องใช้เวลาตามล่าหาใบซากุระดองสักหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่ผมทำให้แน่นอนเลย และในวันนี้ผมจะทำเมนูซารุโซบะหรือโซบะเย็นครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลย ของที่ต้องเตรียมประกอบไปด้วย เส้นโซบะแห้งสำเร็จรูป หรือใครมีแป้งบัควีตจะลองนวดเองดูก็ได้นะครับ โชยุ มิริน สาเก หัวไชเท้า ขิง ต้นหอม วาซาบิเล็กน้อย แล้วก็ผงน้ำสต๊อกดาชิครับ ขั้นแรกก็ทำซอสก่อน ใช้ถ้วยที่เข้าไมโครเวฟได้หนึ่งใบ ใส่โชยุลงไปห้าช้อนชา สาเกสี่ช้อนชา มิรินสี่ช้อนชา และน้ำสต๊อกดาชิอีกสองช้อนชาครับ คนให้เข้ากัน จากนั้นไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อให้แอลกอฮอล์จากเหล้าระเหยออกให้หมด จากนั้นเติมน้ำแข็งและน้ำเปล่าตามใจชอบครับ แต่แนะนำให้ปรุงให้รสจัดกว่าที่ต้องการเล็กน้อยนะครับ เพราะต้องเผื่อจืดลงตอนจุ่มเส้นลงไปด้วย พอเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้เลยครับ หัวไชเท้าใช้แค่ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ สำหรับสองที่ ปอกเปลือกให้สะอาด ฝน จับเป็นก้อน บีบน้ำออกเล็กน้อย แล้วก็วางพักเอาไว้ครับ ขิง ใช้ประมาณครึ่งนิ้วชี้ ปกติผมจะล้างให้สะอาด แต่งผิวนิดหน่อยแล้วก็ใช้ทั้งอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ได้ปอกเปลือก เพราะเคยได้ยินว่าตรงเปลือกมันมีสารอาหารเยอะนะครับ ต้นหอม ผมใช้ประมาณสองต้นนะครับ พอหั่นเครื่องเสร็จ ก็เตรียมต้มเส้นได้เลยครับ แนะนำให้ทำเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ เพราะเส้นโซบะแห้งสำเร็จรูปจะแห้งตัวเร็วมาก ยิ่งทำเสร็จแล้วทานทันทีเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อยเท่านั้นครับ ผมใช้เวลาต้มประมาณ ห้าจุดห้า นาที แต่แต่ละยี่ห้ออาจจะแตกต่างกันไปนะครับ พอเอาขึ้นจากหม้อแล้วก็รีบล้างน้ำเย็นเลยนะครับ หนึ่งคือจะทำให้เส้นยิ่งเหนียวนุ่มขึ้น และสองสำหรับเส้นแห้งแบบญี่ปุ่น นี่คือการล้างแป้งส่วนเกินที่เคลือบอยู่ที่เส้นออกครับ จะทำให้ลดการแห้งตัวเร็วของเส้นช้าลง และทำให้อร่อยได้ยาวนานขึ้นครับ พอเสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลย ซอสปริมาณที่ผมทำสามารถแบ่งทานได้สองคนนะครับและนี่ก็คือเมนูซารุโซบะหรือโซบะเย็น เมนูง่ายๆทำง่ายๆ ทานแล้วสดชื่นคล่องคอ เหมาะกับฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึง รสสัมผัสเหนียวนุ่มของเส้นโซบะ กับซอสปลาคาซึโอะ หอมกลิ่นสาเก เท่านี้ก็ฟินแล้วล่ะครับ ว่าแต่ผมจะจัดการกับเส้นที่เหลืออยู่ยังไงดีนะあのお兄さんお兄さん僕がそうですお兄さんですよ。ああ僕ですね。でも何お蕎麦が多すぎるですが、俺とサルそば早食い勝負しませんか？
ごちそうさま。え？さあ、これもお願いします。お兄さん、わさびを気をつけてね。เหมือนจะโดนเขาแกล้งคืนซะแล้วล่ะครับ เอาล่ะ ยังไงถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ